สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกิฟมีเคล็ดลับหน้าใสจะมาบอกต่อกันนะคะ นี่ตัวนี้เลยค่ะ
แคร์บิว อินเทนซีฟ ไบรท์เทนนิ่ง เอสเซนส์ เซรั่ม อัลฟาไวท์ ตัวเนี้ยใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะคะ
ลองใช้มา 3 วันแล้วนะคะ ทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ รู้สึกได้นะคะถึงความชุ่มชื่นของผิวหน้านะคะ แล้วก็ความเรียบเนียนกระจ่างใสไม่หมองคล้ำนะคะที่สำคัญนะคะ ผิวหน้าเนี่ยรู้สึกว่า ฉ่ำวาวน้ำมากๆเลยค่ะ เพราะตัวนี้นะคะ ประกอบไปด้วยอัลฟาอาร์บูตินนะคะ สกัดจากแบร์เบอร์รี่ และก็มีวิตามินซีไฮยาลูรอน วิตามิน B3 อยู่ในตัวนี้ด้วยค่ะ ใช้มา 3 วันเนี่ยก็รู้สึกได้เลยนะคะว่าผิวหน้าเนี่ยค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ไปหามาลองใช้กันนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ หาซื้อได้ที่ Line @carebeauexpress นะคะ หรือว่า ดาวน์โหลดแอป Carebeau Express นะคะ ได้ใน App Store ค่ะ